안녕하세요 สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องอมก k-pop ช่องที่เราจะมาพูดถึงเรื่องราวต่างๆที่เกิดขึ้นในวงการ k-pop นะครับสำหรับในคลิปนี้นะครับเราก็จะมาพูดถึงสาวๆ (G)I-DLE กับ เอ็ม วี Teaser ตัวที่ สอง นั่นเอง วันนี้นะครับ (G)I-DLE เนี่ยได้มีการปล่อย เอ็ม วี Teaser ตัวที่ สอง ออกมาให้พวกเรานั้นเนี่ยได้ดูกันแล้วนะครับ เปิดเผยให้เห็นถึงทำนองของเพลง Nude นะครับซึ่งเป็นเพลง title หลักของการคัมแบ็กในครั้งนี้ ดนตรีเนี่ยบอกเลยว่าดีมากๆ มีความเป็นไวโอใจไวโอลินนะครับ และตัว เอ็ม วี Teaser ตัวนี้เนี่ยก็ทำให้เราได้เห็นนะครับถึงความเป็นนางแบบมืออาชีพมากๆเลยของสาวๆ (G)I-DLE แล้วก็การทำการแสดงบนเวทีที่อลังการมากๆ costume เนี่ยจัดเต็มมากๆออกแบบจากมาริลีนมอนโรเนี่ยได้ดีมากๆเลยโดยเฉพาะอูกีนะครับกับฉากภาพจำของมาริลีนมอนโรที่ใส่ชุดสีขาวนะครับแล้วก็ผมบลอนด์เราเชื่อว่าหลายๆคนเนี่ยก็คงจะติดภาพจำนี้ของมาริลีนมอนโรซึ่งเป็นตำนานมากๆเลยนะครับของนางแบบชื่อดังซุปตาร์ชื่อดัง และ (G)I-DLE เนี่ยก็ทำได้ดีมากๆเลย ตัว เอ็ม วี เพลงนี้นะครับเพลงเต็มๆเนี่ยจะต้องน่าลุ้นแล้วก็น่าติดตามมากๆ เพราะว่าแค่ตัว teaser ตัวที่ สอง นี่เนี่ยก็ทำให้เห็นแล้ว ว่าความอลังการครั้งนี้ (G)I-DLE จัดเต็มให้แฟนๆนั้นเนี่ยได้ตระการตาแน่นอน ชุดการขึ้นแสดงของสาวๆแต่ละคนนะครับก็ยิ่งใหญ่อลังการฟูฟ่องมากๆไม่ว่าจะเป็นเครื่องหัว แล้วก็เครื่องประดับต่างๆ costume เนี่ยจัดเต็มมากๆเหมาะกับการแสดงบนเวทีสุดอลังการแบบฮอลลีวูดเลย นอกจากนั้นนะครับในลุคเดี่ยวของแต่ละคนเนี่ยก็ปังมากๆ เปิดออกมาด้วยน้อง shuhua นะครับแค่สายตาเนี่ยก็สะกดใจแฟนๆแล้ว ตามมาด้วยอูกีกับชุดขาวแล้วก็ผมบลอนด์ที่ถอดแบบมาจากมาริลีนมอนโรแบบเป๊ะๆมากๆเลยจริงๆ กับ miyeon นะครับคนต่อไปที่ให้สัมภาษณ์กับสื่ออยู่ แล้วก็บอกว่า Welcome Nude หลังจากนั้นเนี่ยรูปภาพของ miyeon ก็ไปปรากฏอยู่ในหน้าหนังสือพิมพ์นะครับที่มีตัวหนังสือเห็นเป็นเด่นชัดเลยกับคำว่า yes I am a nude นั่นเอง และก็ตัดภาพมาที่ soyeon นะครับที่ดูเหมือนว่าเธอนั้นกำลังอ่านหนังสือพิมพ์เสร็จแล้วเนี่ยก็มีอารมณ์ที่แปรปรวนไปกว่าเดิม และก็ดูเหมือนกำลังคลั่งอะไรบางอย่างอยู่นะครับการแต่งหน้าแต่งตัวของ soyeon เนี่ยดูเหมือนว่าเธอนั้นกำลังที่จะเสียใจหรือว่าโกรธแค้นอะไรบางอย่าง ซึ่งนี่อาจจะเป็นการเปลี่ยน mood ของเพลงนะครับให้กลายมาเป็นความแซ่บความเผ็ดสำหรับการแก้แค้น และก็จบด้วยที่ minnie นะครับสาวสวยของเรา minnie กับการโพสต์ที่มีบอดี้การ์ดในรายล้อมนะครับแล้วก็ถือหัวใจ ซึ่งนี่เนี่ยก็ดูเหมือนว่าจะถอดแบบมาจากมาริลีนมอนโรเนี่ยเป๊ะๆเลยเช่นเดียวกันนะครับก็สวยงามมากๆ จบด้วยชื่อเพลงนะครับที่เปลี่ยนจากคำว่านูดแทนที่ด้วยตัว X แล้วก็เปลี่ยนสีตัวหนังสือให้ดูแซ่บขึ้น นี่อาจจะเป็นการเปลี่ยนคอนเซปต์ของเพลงนี้นะครับต้องมารอดูตัว เอ็ม วี เต็มๆจริงๆ ว่าจะออกมาเป็นยังไง น่าติดตามมากๆเลยนะครับสำหรับเพลงนูดจาก (G)I-DLE ในตอนนี้ เอ็ม วี Teaser ตัวที่สองเนี่ยก็ออกมาทำให้แฟนๆเนี่ยไขว้เขวกันแล้ว แต่เชื่อได้เลยนะครับว่าเพลงเนี่ยดีแน่นอน หากใครที่ได้ดู เอ็ม วี Teaser ตัวนี้แล้วรู้สึกยังไงกันบ้างนะครับหรือว่าใครเนี่ยที่มีการวิเคราะห์อะไรไปได้ก็มาคอมเมนต์บอกกันได้เลย ยังไงก็อย่าลืมติดตามเป็นกำลังใจให้กับนูดนะครับจาก (G)I-DLE กันด้วยมินิอัลบั้มที่ ห้า ที่มีชื่อว่า I Love มีเพลงหลัก title เพลงนูดเพลงนี้นั่นเองคัมแบ็กในวันที่ สิบเจ็ด ตุลาคมนี้นะครับ กลับมาติดตามเป็นกำลังใจให้กับ (G)I-DLE และก็การกลับมาครั้งนี้กัน คลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปแล้วนะครับ กลับมาเจอกันใหม่ในคลิปต่อไป อย่าลืมกดไลค์และก็กดติดตามช่องเราไปด้วยนะครับ สวัสดีครับ
Yes, I'm nude.